อย่าไปสนคำคนนินทา อยากทำอะไรอยากขายอะไรอยากกินอะไรอยากเที่ยวไหนก็ทำนะทุกคนทำอะไรแล้วได้ตังค์ทำอะไรแล้วตัวเราไม่ลำบาก ไม่ต้องไปสนใจใครทั้งนั้น เพราะว่าไอ้คนที่พูดน่ะมันไม่ได้มาหาให้เรากินดอกทุกคน เราหากินเองเราเอาเงินเราลงทุน แรงก็เอาแรงเราเราไม่ได้ไปเอาแรงเราอีกอย่างเราก็ไปนั่งขายอยู่บนหัวกระบาลของใครดอกเพื่อนๆเพราะฉะนั้นทำอะไรแล้วได้ตังค์หาเงินเพื่อครอบครัวของเราให้ครอบครัวเราอยู่ดีกินดีมีสุข มีเงินใช้มีเงินใช้หนี้มีเงินเที่ยว แล้วก็มีเงินเอาไว้ไปซื้อของสวยๆใส่อ๋อมีเงินแล้วก็อย่าลืมมาใช้หนี้กันได้เด้อทุกคน ใครที่ยืมไปก็ได้ ไม่ต้องให้ทวงบ่อยไรดอกมันเหนื่อย เวลาเอานี่ยังไงก็ได้ แต่เวลาจ่ายนี่แม่พ่อปันเรานี่เป็นขอทานนะทุกคน ฝากเอาไว้ให้คิดเด้อ ใครที่มีเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยไม่ต้องให้ใครยืมดอกพี่น้องเออ